พี่น้อง เอฟ ซี ขามาฮอดไอ้เจ๊กาแฟแล้วค่ะ มี เอฟ ซี หลายท่านบอกว่าเจ๊ตู่เจ้าคือบ่ถามเพิ่นเบิ่งแหน่อันเพิ่นอันเด่นบนหรือเด่นล่างเนาะอันนี้เจ๊ตู่ก็บ่รู้นำกับบ่เข้าใจก็เลยว่าสิถามให้มื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อเอามาฮอดแล้วเด้บัดทีนี้เอาเจ๊หวัดดีค่ะ เจ๊หวัดดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจ๊กาแฟคนสวยผู้ใดก็มีแต่แต่ว่าสวยสวยว่าซั่นล่อล่อล่อกันเป็นแถบ
สวย
สวยเสมอ
โอ้มัน สวยเสมอสิเที่ยงแล้วค่ะ
<laughs>
สิเที่ยงแล้วค่ะหน้าทอกระดง
เจ้ เอฟ ซี เขาเจ้าถามว่าอั่นเขาเจ้าเขาเจ้าถามมาว่าอั่นเจ๊ตู่เจ้าเฮ็ดคลิปเจ้าก็คือบ่ถามเลาแหน่ว่าเลาถูกเจ็ดงวดนี่เลามันมาบนหรือมาล่างว่าซั่นว่าเขาเจ้าเว้ามาเนาะอันนี้ข่อยก็บ่รู้ดอกว่าสิถามเจ้าบัดนี้ข่อยก็เลยเขาเจ้าแนะนำมาข่อยก็เลยต้องถามแม่เจ้ส่วนใหญ่มาจั่งใดเจ้
ส่วนใหญ่มาบน
ส่วนใหญ่มาบนอ๋อให้ว่าถ้าเรามีโตหลักหลักหลักร้อยนี่คือว่าเราสามารถเอามาใส่ได้แม่นบ่เจ้
แม่น บน
ผู้บนอย่างเดียวแม่นบ่
บนอย่างเดียวบ่มาล่างจักเที่ย
บ่ตั้งแต่เจ้าถูกนี่บ่เคยมาล่างเลยบ่เจ้
บ่เคยมาล่างมีแต่บน
อืม
มีแต่บนอย่างเดียวค่ะ
มีแต่บนอย่างเดียวห้วยข่อยก็สิหาหลักร้อยข่อยใส่เท่านั้นแหล้วคันวางซั่นเนาะ
เอาคันได้มีตัวดีมาแบ่งไว้นำแหน่หลักร้อยก็ได้
ข่อยสิเอาเก้าแล้วใส่เด้อเจ้เจ้าว่าสิเหลือบ่เอาเก้า
บ่รู้คือกันแหล้ว
ข่อยก็ว่าคัน
ข้อยก็ ข้อยก็บ่แม่นเซียนเลข แต่เพิ่นมาบอกข้อยมันก็ถูกซุงวดนะ ข้อยก็บ่แม่นเซียน
ถูกซุงวดเจ้าก็บ่แม่นเซียนเลขคือว่าหั้นล่ะเนาะแต่ว่าเพิ่นให้มา
อือ แม่นเซียนชงกาแฟเนาะ บ่แม่นเซียนเลข
<laughs> ผู้หลายหลายหลายคนเขาก็ว่าแม่ค้ากาแฟก็น่ารักผู้งามหลายยิ้มก็หวานว่าซั่นว่า
โอ๊ยหน้าเท่ากระด้งสิมาว่าน่ารักอยู่
เออ เอาผู้ใดสิบ่ว่าน่ารักเนาะคันลองเจ้าถูกงวดนี้เบิ่งแหน่คันเจ้าบ่เป็นนางฟ้าโลดเดี๋ยวนี้ <laughs>
อือเนาะ <laughs> โอ๊ย โอ๊ย เจ้าส่างว่ามาแต่งวดสองสามงวดคืนหลังเนาะ ถูกเรียงกันเรียง้กันก็ซื้อ
โอ ข้อยเสียดายเนาะเจ้เนาะแต่กี้ข้อยมาตามเจ้าอยู่มันหั้งบ่มันบ่ทันได้ได้เลขตัวนี้มาเนาะ
แม่น
บัดพอแต่นั้นเพิ่น
แต่ว่า แต่ว่ามันอั่น งวดนี้น่ะมัน มันหลายงวดแล้วข้อยก็หวั่นหวั่นคือกันน่ะ มันโดนแล้วเนาะ มัน มันหลายงวดติดกันแล้วนะ
มันหลายงวดแล้วแม่นบ่
แม่น
แต่ว่าวันวันอยู่ก็ซื้อไว้แล้วหยิบไว้แล้ว
แม่น ซื้อไว้แล้ว
ซื้อเจ็บหยิบจับไว้แล้วมื้อนี้พร้อมที่สิบอกตัวเลขเพิ่นบ่เฮือจั่งใดบอกเพิ่นโลด
เจ้าไปบอกเพิ่นโลด อย่าให้ข้อยบอกดอก
โอ
อีห้ลี
ยเพิ่นบ่อยากบอกเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเป็นเลขเขาเจ้าให้มาแต่ว่าคือว่า ไอ้อิหยังก่อนล่ะไอ้บนอย่างตั้งแต่พัดเจ้าถูกมานี่คือมีแต่บนแม่นบ่เจ้
แม่น บนอย่างเดียว
ตั้งแต่พัดถูกมาเนี่ย
บนอย่างเดียวคู่เดียวพร้อม ห่าลางเที่ยก็ตรงตรงเลยบ่ได้กลับ
บน บ่
งวดนี้ก็ว่า
งวดนี้เพิ่นก็ว่าบ่ได้กลับคือกันบ่
<laughs> บ่ ส่วนมากมันก็สิตรงตรง เราก็กลับไว้คือเก่านั่นล่ะ
บ่เรากลับไว้
อืม
แต่ว่าคันคันเจ้าเคยได้สามตัวจักเที่ยบ่
บ่
เพราะว่าเจ้าบ่เอาตัวอื่นมาจับเลย
ข้อยบ่จับตัวอื่น คันเพิ่นบอกตัวใดข้อยก็ซื้อตัวนั้นแล้วก็กลับกันซื่อซื่อ ข้อยก็บ่ได้
แสดงว่าเจ้าอยู่เดี๋ยวนี้เจ้าลงทุนเที่ยละคู่เท่านั้นต่อซั้นแม่นบ่
แม่น
โอ้
คู่เดียว
ลงทุนคู่เดียว
ว่าหันมันก็ได้มาหกเก้าก็ซื้อหกเก้าเก้าหก
โอ้
เมื่อก่อนมันน่ะมาเจ็ดแปดข้อยก็ซื้อเจ็ดแปดแปดเจ็ดแค่นั้น
บ่
ก็บ่ซื้อ
งวดนี้
<laughs> โอ้ยงวดนี้งวดนี้เหรอเจ้าบอกเพิ่นโลด
จ้ะ ให้ข้อยบอกเพิ่นโลดแม่นบ่
บอกโลด
จ้ะเลาบ่อยากเอ่ยปากเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็ต้องเข้าใจกันบ่แม่นว่าเลาลีลา
ชาเขียวชาเขียวเด้อชาดำชาไทยชาเขียวกับชาไทย
อืม บ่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 แม่นว่าเจ้เลาลีลาเด้แต่ว่าเลาบอกตัวเลขบ่ได้เนาะแต่ว่าอันนี้เจ๊ตู่สิเป็นคนบอกเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าเลาก็บอกไว้แล้วล่ะว่า ส่วนใหญ่จะมาบนว่าซั่นว่า แต่ว่าเจ๊ตู่ขออนุญาตบอกตัวเลขเด้อเอ่อของเพิ่นมาเดี๋ยวนี้ก็คือหกหกสองค่ะพี่น้องหกสองแต่เราก็กลับหัวนำอยู่ดีเนาะเจ๊เนาะกลับหัวใส่เก้าสองแล้วก็หกหกของเราเนาะเอาพี่น้อง เอฟ ซี บัดนี้ผู้ว่าเพิ่นลีลาบ่แม่นเด้เพิ่นตั้งเพิ่นตั้งแบบว่าเพิ่นเว้าบ่ได้คือว่าเพิ่นเว้าบ่ได้ต้องเข้าใจเพิ่นนำเนาะ
ผู้ใดล่ะว่าขอที่ล่า
อืมมันก็สิมีอยู่หั่นล่ะผู้เขาเจ้าอยากได้นำน่ะแม่ค้าคือลีลาแท้เห็นว่าผู้งามว่าซั่นว่า
ฝากฝากฝากบอกแม่เด้อขอลีลาดีกว่านี้อีก
เด้ออีหยังก็เจ้อีหยังก็เว้าใหม่
บอกฝากบอกคนนี้ผู้ใดว่าขอลีลาขอลีลากว่านี้อีก
อดสวานนะเจ้คักบ่วันนี้หมู่เจ้า
ขอลีลากว่านี้อีก
อืมเอาเฮาบ่ได้รอแล้วเด้อพี่น้องไม่ต้องพิมพ์รอหลุดมาแล้วแม่ค้ากาแฟค่ะ
ลูกค้า ชาดำหรือชาเย็น
เราลีลาดีก็นี่ว่าซั่นว่าเอาจังใดจังหนึ่งก็ตามเด้อค่ะเด้อคันพูดมักคันเพราะว่ามันเป็นเพียงแนวทางนี่เนาะเจ้เนาะ
แต่ว่าขอลีลาขอลีลาดีกว่านี้เด้อ
อืม ลีลาเราดีดีแล้วว่าเอารวยรวยกันสุผู้สุคนค่ะพี่น้องค่ะจ้ะเพราะว่าเลขทุกตัวมันก็สิเป็นแค่แนวทางเนาะอย่าตีอย่าด่าอย่าว่ากันผู้ใดพิมพ์รอก็ให้ถือเลขเท่าแล้วเนาะเจเนาะสำหรับเจ๊กาแฟเนาะพี่น้องเนาะเม็ดเดียวแข็งๆเอาไปรวยพี่น้อง
ชาเย็นกับชาเขียวแม่นบ่
เอาไปรวยน้ำกันจ้าพี่น้องคะเราก็บอกว่าให้เจ๊ตู่บอกตัวเลขโลดตัวเลขของเรานี่ก็คือหกสองเก้าสองกับหกหกเนาะค่ะเนาะตัวเด่นที่สุดก็คือหกสองค่ะพี่น้องคะหกสองเม็ดเดียวส่วนใหญ่บ่ต้องกลับมาบนอย่างเดียวอ่ะรวยๆกันสุผู้สุคนจ้า